ตาหาหลุมศพของคนรักเก่าตอนที่หนึ่ง เมืองชายฝั่งระยองเงียบสงบยามค่ำคืน คลื่นทะเลซัดฝั่งดังก้องในความมืด กลิ่นเกลือเค็มลอยฟุ้งในอากาศ ถนนแคบเรียงรายด้วยบ้านไม้เก่า ไฟถนนสลัวส่องเงาคนเดินเดี่ยว ผมชื่อธนาอายุ สี่สิบห้า เคยรักผู้หญิงชื่อแพรไหมเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน แพรไหมหายตัวไปไม่ทิ้งร่องรอย ผมกลับมาที่นี่เพื่อตามหาความจริง หลุมศพของเธออยู่ที่ไหน ผมเดินผ่านตรอกมืดยามดึก กลิ่นขยะเปียกผสมกลิ่นน้ำทะเล รองเท้าสัมผัสพื้นทรายกรุบกรอบ หัวใจผมเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว มีบางอย่างในอากาศทำให้ผมหนาว ผมได้ยินเสียงฝีเท้าดังตามหลัง เงาดำเคลื่อนไหวที่มุมตา ผมหยุดเดินหันกลับมามอง ไม่มีใครอยู่ข้างหลังผมเลย แต่ผมรู้สึกถึงสายตาคู่หนึ่ง มันจ้องผมจากความมืดหนาทึบ ผมเดินต่อไปสู่สุสานเก่า สุสานนี้ซ่อนอยู่ในป่าชายเลน ต้นโกงกางยืนตระหง่านเหมือนเงาวิญญาณ กลิ่นโคลนเหนียวลอยขึ้นจากพื้น ผมถือไฟฉายส่องทางเดินแคบ แสงไฟสะท้อนน้ำขังเป็นประกาย ผมได้ยินเสียงกิ่งไม้หักดังแครก ผมหยุดชะงักหัวใจเต้นระรัว ใครบางคนกำลังตามผมมา ผมรู้สึกถึงลมหายใจร้อนที่ต้นคอ ผมหันกลับไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีอะไรนอกจากความมืดเงียบ ผมพยายามสงบสติอารมณ์ลง แพรไหมเคยบอกผมเรื่องสุสานนี้ เธอบอกว่ามันซ่อนความลับดำมืด ผมไม่เคยเชื่อคำพูดของเธอ ตอนนี้ผมเริ่มสงสัยในตัวเอง ผมเดินถึงประตูสุสานเก่า ประตูไม้ผุพังส่งเสียงดังเอียด ผมผลักประตูเข้าไปช้าๆ กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นใบไม้เน่า หลุมศพเรียงรายในความมืด ชื่อบนป้ายหลุมศพจางหายไป ผมค้นหาชื่อของแพรไหม ไฟฉายส่องไปที่ป้ายหินเก่า ไม่มีชื่อแพรไหมในสุสานนี้ ผมรู้สึกผิดหวังแต่ไม่แปลกใจ แพรไหมเคยบอกว่าเธอจะหายไป ผมเดินลึกเข้าไปในสุสาน เสียงนกฮูกดังก้องในความเงียบ ผมรู้สึกถึงความหนาวเย็นแปลกประหลาด ผิวหนังของผมรู้สึกถึงสายลมเย็น ผมหยุดที่หลุมศพไร้ชื่อ มันดูใหม่กว่าหลุมอื่นๆ ดินตรงนั้นยังนุ่มและชื้น ผมคุกเข่าลงมองหลุมศพ หัวใจผมเต้นแรงด้วยความสงสัย ผมสัมผัสดินด้วยมือสั่นเทา มันเย็นและเปียกเหมือนโคลน ผมรู้สึกถึงบางอย่างใต้พื้นดิน มันแข็งและเย็นเหมือนโลหะ ผมขุดดินด้วยมืออย่างระมัดระวัง เหงื่อหยดลงจากหน้าผากผม ผมพบกล่องโลหะขนาดเล็ก มันสนิมเกาะแต่ยังคงแข็งแรง ผมเปิดกล่องด้วยมือที่สั่น ข้างในมีจี้ทองรูปหัวใจ ผมจำจี้ทองนี้ได้ดี แพรไหมสวมมันทุกวันเสมอ ผมกำจี้ไว้ในมือแน่น ความทรงจำเก่าๆพรั่งพรูกลับมา แพรไหมยิ้มให้ผมใต้แสงจันทร์ ผมรู้สึกถึงน้ำตาร้อนเผา แต่ผมได้ยินเสียงฝีเท้าอีกครั้ง มันดังชัดเจนจากด้านหลัง ผมหันกลับไปด้วยความตกใจ เด็กชายยืนอยู่ในความมืด หน้าตาของเขาคล้ายผมอย่างน่ากลัว ตาของเขาเหมือนตาของแพรไหม ผมรู้สึกถึงความหนาวเย็นในกระดูก เด็กคนนี้เป็นใครกันแน่ เขามองผมด้วยสายตาว่างเปล่า ผมถามเขาว่าเขาเป็นใคร เขาไม่ตอบเพียงชี้ไปที่หลุม ผมมองตามนิ้วของเขาไป หลุมศพนั้นว่างเปล่าไม่มีโลง ผมรู้สึกถึงความกลัวที่เพิ่มขึ้น เด็กชายหายไปในความมืด ผมยืนตัวสั่นที่หลุมศพ กล่องโลหะยังอยู่ในมือผม ผมรู้สึกถึงความลับที่หนักอึ้ง แพรไหมไม่เคยบอกผมทุกอย่าง ผมรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เด็กชายคนนั้นรู้ความจริง ผมต้องตามหาเขาให้เจอ เมืองนี้ซ่อนความลับมากมาย ผมจะไม่หยุดจนกว่าจะรู้ แสงจันทร์ส่องลงมาที่สุสาน เงาของผมยาวเหยียดบนพื้น ผมรู้สึกถึงสายตาคู่เดิม มันจ้องผมจากเงามืด ผมเดินออกจากสุสานช้าๆ หัวใจผมเต้นแรงไม่หยุด ผมรู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ความจริงกำลังรอผมอยู่ ผมจะตามหาความลับของแพรไหม และเด็กชายที่หน้าตาคล้ายผม ตามหาหลุมศพของคนรักเก่าตอนที่สอง ผมเดินออกจากสุสานยามดึก กลิ่นโคลนชายเลนยังติดจมูก ถนนระยองเงียบสงัดในความมืด ไฟถนนสลัวส่องเงาต้นมะพร้าว จี้ทองในมือผมหนักอึ้ง เด็กชายหน้าคล้ายผมหายไปไหน หัวใจผมเต้นแรงด้วยความสับสน ผมเดินไปตามถนนแคบ เสียงคลื่นทะเลดังก้องไกลๆ กลิ่นปลาย่างลอยมาจากร้านอาหาร ผมมองเห็นร้านกาแฟเก่าแก่ มันคือที่ที่แพรไหมเคยทำงาน ผมผลักประตูเข้าไปในร้าน กลิ่นกาแฟคั่วหอมอบอวล เก้าอี้ไม้เก่าส่งเสียงดังเอียด ชายชราหลังเคาน์เตอร์มองผม ตาของเขาคมกริบราวกับมีด ผมถามเขาถึงแพรไหม เขาหยุดชะงักมองผมเงียบ ผมรู้สึกถึงความตึงเครียด ชายชราบอกว่าไม่รู้จักเธอ แต่สายตาเขาบอกว่าโกหก ผมยื่นจี้ทองให้เขาดู มือของเขาสั่นเล็กน้อย เขาบอกว่าเคยเห็นจี้นี้ มันอยู่ในมือของเด็กชาย ผมรู้สึกหนาวเย็นในกระดูก เด็กชายคนนั้นคือใครกัน ผมถามเขาเพิ่มแต่เขาเงียบ ผมออกจากร้านด้วยความสงสัย ถนนด้านนอกมืดมิดยิ่งกว่าเดิม ผมได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ ผมหันกลับไปแต่ไม่มีใคร ความรู้สึกถูกจ้องมองกลับมา ผมเดินไปที่ท่าเรือเก่า กลิ่นน้ำมันเครื่องผสมกลิ่นคาวปลา เรือประมงโยกตัวในน้ำดำ ผมเห็นเงาคนยืนที่ท่าเรือ เขาสวมหมวกปิดบังใบหน้า ผมเดินเข้าไปใกล้อย่างระวัง หัวใจผมเต้นแรงในอก เขาหันมามองผมช้าๆ ใบหน้าของเขาคล้ายผมมาก ผมหยุดชะงักด้วยความตกใจ เขายิ้มเยาะแล้วเดินหายไป ผมวิ่งตามเขาในความมืด พื้นไม้ท่าเรือดังเอียด ผมได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ เขาหายไปในตรอกแคบ ผมรู้สึกถึงความกลัวที่เพิ่มขึ้น ผมหยุดที่มุมถนนมืด กลิ่นขยะเปียกลอยฟุ้งในอากาศ ผมเห็นกระดาษชิ้นหนึ่งบนพื้น มันยับยุยี่เปื้อนโคลน ผมหยิบมันขึ้นมาด้วยมือสั่น มันเป็นจดหมายเก่าจากแพรไหม ลายมือของเธอชัดเจนเหมือนเดิม เธอเขียนถึงความลับที่ซ่อน ผมอ่านจดหมายด้วยใจเต้นระรัว แพรไหมบอกว่าเธอกลัวใครบางคน เขาคือคนที่มีอำนาจมาก ผมรู้สึกถึงความหนาวในใจ จดหมายนี้ซ่อนอยู่ในท่าเรือ ผมมองไปรอบๆด้วยความระแวง เงาดำเคลื่อนไหวในมุมตา ผมรู้สึกถึงสายตาคู่เดิม มันจ้องผมจากความมืดหนาทึบ ผมเก็บจดหมายไว้ในกระเป๋า ผมเดินกลับไปที่โรงแรม ถนนชายฝั่งเงียบสงบยามดึก กลิ่นเกลือทะเลผสมกลิ่นใบไม้ ผมรู้สึกถึงน้ำหนักของจี้ มันเหมือนเตือนผมถึงอดีต ผมเข้าห้องพักที่มืดมิด กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดลอยฟุ้ง ผมเปิดไฟมองรอบห้อง มีบางอย่างวางบนโต๊ะ มันเป็นรูปถ่ายเก่าๆ ผมหยิบมันขึ้นมาด้วยความสงสัย รูปนั้นมีผมและแพรไหม เรายิ้มกว้างใต้ต้นมะพร้าว แต่มีรอยขีดที่ใบหน้าผม รอยขีดนั้นแดงเหมือนเลือด ผมรู้สึกถึงความหนาวเย็น ใครบางคนเข้ามาในห้องผม ผมตรวจดูประตูและหน้าต่าง ทุกอย่างถูกล็อกอย่างแน่นหนา ผมรู้สึกถึงความกลัวที่เพิ่มขึ้น ผมเก็บรูปถ่ายไว้ในกระเป๋า ผมนั่งลงบนเตียงไม้เก่า เสียงพื้นไม้ดังเอียดเบาๆ ผมคิดถึงเด็กชายที่ท่าเรือ หน้าตาเขาคล้ายผมจนน่ากลัว ผมจำคำพูดของแพรไหม เธอบอกว่าเมืองนี้ไม่ปลอดภัย ผมเริ่มเชื่อคำพูดของเธอ ผมได้ยินเสียงเคาะที่ประตู มันดังเบาๆแต่ชัดเจน ผมลุกขึ้นด้วยหัวใจเต้นแรง ผมมองผ่านช่องตาที่ประตู ไม่มีใครยืนอยู่นอกห้อง ผมเปิดประตูออกไปมอง โถงทางเดินว่างเปล่ามืดมิด ผมได้ยินเสียงฝีเท้าอีกครั้ง มันดังจากบันไดด้านล่าง ผมปิดประตูแล้วล็อกแน่น ผมรู้สึกถึงความลับที่หนักขึ้น แพรไหมซ่อนอะไรจากผม เด็กชายคนนั้นรู้ความจริง ผมต้องตามหาเขาให้เจอ ผมเปิดจดหมายของแพรไหมอีกครั้ง ลายมือของเธอสั่นเล็กน้อย เธอเขียนถึงบ้านร้างที่ชายฝั่ง มันคือที่ที่เธอซ่อนตัว ผมรู้สึกถึงความหวังใหม่ ผมจะไปที่นั่นพรุ่งนี้เช้า เมืองนี้เต็มไปด้วยเงามืด ทุกย่างก้าวของผมถูกจับตามอง ผมรู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา จี้ทองในมือผมเย็นเฉียบ มันเหมือนเตือนผมถึงบางอย่าง ผมมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงจันทร์ส่องลงบนทะเล เงาคลื่นโยกตัวในความมืด ผมรู้สึกถึงความลับที่รออยู่ ผมจะไม่หยุดจนกว่าจะรู้ ความจริงกำลังรอผมอยู่ เด็กชายคนนั้นคือกุญแจ ผมจะตามหาความลับของแพรไหม และความจริงของหลุมศพว่างเปล่า ตามหาหลุมศพของคนรักเก่าตอนที่สาม แสงแรกของเช้าส่องผ่านม่านเก่า ผมตื่นขึ้นในโรงแรมเล็กๆ กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดยังลอยฟุ้ง จี้ทองวางอยู่บนโต๊ะข้างเตียง จดหมายของแพรไหมอยู่ในมือผม ผมแต่งตัวด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง บ้านร้างที่ชายฝั่งคือเป้าหมาย ผมเดินออกจากโรงแรมเงียบๆ ถนนระยองเริ่มมีชีวิตชีวา กลิ่นต้มยำลอยมาจากร้านอาหาร เสียงรถมอเตอร์ไซค์ดังก้องถนน ผมเดินไปตามชายฝั่งทะเล คลื่นซัดฝั่งส่งเสียงคำรามเบาๆ กลิ่นเกลือเค็มผสมกลิ่นใบมะพร้าว ทรายกรุบกรอบใต้รองเท้าผม ผมเห็นบ้านร้างในระยะไกล มันยืนเด่นท่ามกลางต้นไม้รก หลังคาสังกะสีผุพังโยกตามลม ผมรู้สึกถึงความหนาวในใจ จดหมายของแพรไหมพูดถึงที่นี่ ผมก้าวเข้าไปใกล้บ้านร้าง กลิ่นไม้เน่าผสมกลิ่นโคลนชื้น พื้นดินนุ่มราวกับดูดเท้าผม ผมผลักประตูไม้ที่ผุพัง มันส่งเสียงดังเอียดน่าสะพรึงกลัว ภายในบ้านมืดมิดและเย็นเยียบ แสงแดดลอดผ่านรอยแตกของผนัง ฝุ่นลอยฟุ้งในอากาศหนาทึบ ผมได้ยินเสียงหยดน้ำดังกอง ผมส่องไฟฉายไปรอบห้อง เงาของผมเต้นระริกบนผนัง ผมเห็นรอยเท้าบนพื้นฝุ่น มันเล็กเหมือนรอยเท้าเด็ก หัวใจผมเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น ผมตามรอยเท้าไปช้าๆ มันนำไปสู่บันไดไม้เก่า ขั้นบันไดส่งเสียงดังทุกย่างก้าว กลิ่นเชื้อราลอยขึ้นจากไม้ ผมขึ้นไปชั้นบนของบ้าน หน้าต่างแตกมองเห็นทะเลไกล ผมได้ยินเสียงหายใจเบาๆ มันดังมาจากมุมห้องมืด ผมหันไฟฉายไปที่มุมนั้น เด็กชายนั่งขดตัวอยู่ตรงนั้น หน้าตาเขาคล้ายผมจนน่ากลัว ตาของเขาเหมือนตาของแพรไหม ผมรู้สึกถึงความหนาวในกระดูก ผมถามเขาว่าเขาเป็นใคร เขามองผมด้วยสายตาว่างเปล่า เขาพูดชื่อแพรไหมเบาๆ ผมรู้สึกถึงความสับสนที่เพิ่มขึ้น เขาบอกว่าแพรไหมเป็นแม่เขา ผมหยุดชะงักราวกับถูกฟ้าผ่า แพรไหมไม่เคยบอกผมเรื่องลูก ผมรู้สึกถึงความโกรธและสับสน เด็กชายลุกขึ้นยืนช้าๆ เขาชี้ไปที่กล่องไม้เก่า มันวางอยู่ที่มุมห้อง ผมเดินไปที่กล่องด้วยขาสั่น กลิ่นไม้ชื้นผสมกลิ่นสนิม ผมเปิดกล่องด้วยมือที่สั่น ข้างในมีสมุดบันทึกเก่าๆ ลายมือของแพรไหมเต็มทุกหน้า ผมอ่านด้วยหัวใจเต้นระรัว เธอเขียนถึงการหนีจากใครบางคน เขาคือมหาเศรษฐีในเมืองนี้ ผมรู้สึกถึงความกลัวที่พุ่งขึ้น แพรไหมกลัวเขาจะฆ่าเธอ ผมมองไปที่เด็กชายอีกครั้ง เขายืนนิ่งมองผมเงียบๆ ผมถามเขาถึงพ่อของเขา เขาส่ายหัวไม่พูดอะไร ผมรู้สึกถึงความลับที่หนักขึ้น ผมได้ยินเสียงฝีเท้าดังจากชั้นล่าง มันหนักและชัดเจนมาก ผมปิดสมุดบันทึกอย่างรวดเร็ว เด็กชายคว้ามือผมด้วยความกลัว มือของเขาเย็นเหมือนน้ำแข็ง ผมพาเขาซ่อนหลังตู้เก่า กลิ่นฝุ่นฟุ้งเข้าจมูกผม เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผมได้ยินเสียงผู้ชายตะโกน เขาตะโกนเรียกชื่อเด็กชาย ผมรู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา เด็กชายตัวสั่นในอ้อมแขนผม ผมกระซิบให้เขานิ่งเงียบ ตู้ไม้ส่งเสียงดังเอียดเล็กน้อย ผมเห็นเงาผู้ชายที่ชั้นบน เขาถือไฟฉายส่องไปรอบๆ ผมเห็นใบหน้าของเขาในแสงสลัว มันคือชายจากท่าเรือ หน้าตาเขาคล้ายผมอย่างน่ากลัว ผมรู้สึกถึงความสับสนที่เพิ่มขึ้น เขาคือใครและต้องการอะไร เขาตะโกนชื่อเด็กชายอีกครั้ง ผมกอดเด็กชายแน่นขึ้น หัวใจผมเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ชายคนนั้นเดินเข้ามาไกล แสงไฟฉายส่องมาที่ตู้ ผมรู้สึกถึงความกลัวสุดขีด เด็กชายร้องไห้เบาๆในอ้อมแขน ผมปิดปากเขาเบาๆด้วยมือ ชายคนนั้นหยุดที่หน้าตู้ ผมได้ยินลมหายใจของเขา มันหนักและร้อนเหมือนสัตว์ป่า ผมรู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่หลัง เขาก้าวถอยหลังไปช้าๆ ผมได้ยินเสียงฝีเท้าลงบันได ความเงียบกลับมาครอบคลุมบ้าน ผมถอนหายใจด้วยความโล่งใจ เด็กชายมองผมด้วยตาขวัญผวา ผมบอกเขาว่าเราต้องหนี ผมเก็บสมุดบันทึกไว้ในกระเป๋า ผมจูงมือเด็กชายลงบันได ทุกขั้นส่งเสียงดังน่าสะพรึงกลัว เราออกมาที่ชายฝั่งอีกครั้ง คลื่นทะเลซัดฝั่งดังก้อง กลิ่นเกลือเค็มผสมกลิ่นโคลน ผมรู้สึกถึงสายตาคู่เดิม มันจ้องเราจากความมืดหนาทึบ ผมพาเด็กชายไปที่ร้านกาแฟ ชายชรายังอยู่หลังเคาน์เตอร์ เขามองเด็กชายด้วยสายตาตกใจ ผมถามเขาถึงชายที่ท่าเรือ เขาส่ายหัวและเงียบไป ผมรู้ว่าเขารู้บางอย่าง ผมจูงเด็กชายออกจากร้าน ถนนชายฝั่งเริ่มมืดลง แสงจันทร์ส่องลงบนผืนน้ำ ผมรู้สึกถึงความลับที่หนักหน่วง สมุดบันทึกในกระเป๋าร้อนเผา เด็กชายกุมมือผมแน่น ผมรู้ว่าเขาคือกุญแจ ผมจะปกป้องเขาไม่ว่าอะไร เมืองนี้เต็มไปด้วยอันตราย ผมจะตามหาความจริงต่อไป แพรไหมซ่อนอะไรไว้มากกว่านี้ ผมจะไม่หยุดจนกว่าจะรู้ ตามหาหลุมศพของคนรักเก่าตอนที่สี่ ผมจูงมือเด็กชายในความมืด ถนนชายฝั่งระยองเงียบสงัดยามค่ำ กลิ่นเกลือทะเลผสมกลิ่นใบไม้เปียก คลื่นซัดฝั่งดังก้องเหมือนคำเตือน สมุดบันทึกของแพรไหมหนักในกระเป๋า เด็กชายเงียบมือเย็นเหมือนน้ำแข็ง ผมรู้สึกถึงสายตาจ้องจากเงามืด ผมพาเขาไปที่กระท่อมร้าง มันซ่อนอยู่ในป่าชายเลนหนาทึบ กลิ่นโคลนชื้นลอยฟุ้งรอบตัว ต้นโกงกางยืนตระหง่านเหมือนผี ผมผลักประตูไม้ผุพังเข้าไป กลิ่นเชื้อราและฝุ่นฟุ้งกระจาย พื้นไม้เก่าส่งเสียงดังเอียด ผมจุดตะเกียงเก่าที่พบในมุม แสงสลัวส่องเงาเต้นบนผนัง เด็กชายนั่งลงบนพื้นเย็น ผมเปิดสมุดบันทึกของแพรไหม ลายมือของเธอเล่าเรื่องน่าสะพรึงกลัว เธอเขียนถึงมหาเศรษฐีชื่อรากร เขาควบคุมเมืองนี้ด้วยอำนาจมืด แพรไหมรู้ความลับของเขา ผมรู้สึกถึงความหนาวในกระดูก เธอบอกว่าเขาต้องการกำจัดเธอ เด็กชายคือความลับที่เธอปกป้อง ผมมองหน้าเด็กชายด้วยความสับสน เขาคือลูกของผมจริงหรือ ผมถามเขาถึงเรื่องของแพรไหม เขาบอกว่าแม่ซ่อนเขาที่นี่ ผมรู้สึกถึงความจริงที่ใกล้เข้ามา แต่ผมได้ยินเสียงฝีเท้าดัง มันมาจากนอกกระท่อมร้าง ผมดับตะเกียงด้วยมือที่สั่น ความมืดกลืนกินทุกอย่างรอบตัว ผมจับมือเด็กชายแน่นขึ้น กลิ่นโคลนและเหงื่อผสมกัน เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาทุกขณะ ผมได้ยินเสียงผู้ชายพูดเบาๆ เขาพูดชื่อผมด้วยน้ำเสียงเย็น ผมรู้สึกถึงความกลัวสุดขีด เด็กชายตัวสั่นในอ้อมแขนผม ผมกระซิบให้เขานิ่งเงียบ ผมลากเขาไปซ่อนใต้พื้นไม้ ช่องแคบมีกลิ่นดินชื้นและหนอน ผมได้ยินประตูถูกผลักแรง แสงไฟฉายส่องเข้ามาในกระท่อม ผมเห็นเงาของชายที่ท่าเรือ เขาคือวรากรมหาเศรษฐีเมืองนี้ ใบหน้าของเขาคล้ายผมอย่างน่ากลัว ผมหยุดหายใจด้วยความตกใจ เขาคือฝาแฝดที่ผมไม่เคยรู้ ผมรู้สึกถึงโลกที่หมุนคว้าง แพรไหมไม่เคยบอกผมเรื่องนี้ วรากรตะโกนเรียกชื่อเด็กชาย เขารู้ว่าเราอยู่ในกระท่อม ผมกอดเด็กชายแน่นไม่ปล่อย พื้นไม้ด้านบนสั่นสะเทือนเล็กน้อย วรากรเดินวนไปรอบกระท่อม ผมได้ยินเสียงลมหายใจของเขา มันหนักและเต็มไปด้วยความโกรธ ผมรู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่หน้าผาก วรากรหยุดเดินที่ช่องพื้น ผมเห็นแสงไฟฉายลอดลงมา หัวใจผมเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เด็กชายร้องไห้เบาๆในความมืด ผมปิดปากเขาด้วยมือสั่น วรากรตะโกนว่าเขาจะหาเรา ผมรู้ว่าเขาจะไม่หยุด ผมรู้สึกถึงความลับที่ทับถม แพรไหมรู้เรื่องฝาแฝดของผม เธอซ่อนเด็กชายจากวรากร ผมเริ่มเข้าใจความกลัวของเธอ วรากรเดินออกจากกระท่อมไป เสียงฝีเท้าของเขาค่อยๆจางหาย ผมรอจนความเงียบกลับมา ผมพาเด็กชายออกจากช่องใต้พื้น กลิ่นโคลนติดตัวเราเหมือนผี ผมจุดตะเกียงอีกครั้งด้วยความระวัง แสงสลัวเผยหน้าเด็กชายขวัญผวา ผมถามเขาถึงวรากรและแพรไหม เขาบอกว่าแม่กลัววรากรจะฆ่า ผมรู้สึกถึงความโกรธที่พุ่งขึ้น วรากรคือเงามืดของเมืองนี้ ผมเปิดสมุดบันทึกต่อด้วยมือสั่น แพรไหมเขียนถึงหลุมศพว่างเปล่า มันคือกับดักที่เธอสร้างไว้ ผมรู้สึกถึงความฉลาดของเธอ เธอหลอกทุกคนรวมทั้งผม แต่เด็กชายคือความจริงที่ซ่อน ผมมองหน้าเขาด้วยความสับสน เขาคือลูกของผมหรือวรากร ผมรู้สึกถึงคำถามที่หนักอึ้ง ผมเก็บสมุดบันทึกไว้ในกระเป๋า ผมจูงมือเด็กชายออกจากกระท่อม ป่าชายเลนเงียบสงัดในความมืด กลิ่นโคลนและเกลือลอยฟุ้ง ผมได้ยินเสียงนกฮูกดังไกลๆ ผมรู้สึกถึงสายตาคู่เดิม มันจ้องเราจากเงามืดหนาทึบ ผมพาเด็กชายไปที่ชายหาด ทรายเย็นสัมผัสเท้าเปล่าของเรา คลื่นทะเลซัดฝั่งดังก็ไม่หยุด ผมเห็นเรือประมงในระยะไกล มันโยกตัวในน้ำสีดำสนิท ผมรู้ว่าเราต้องหนีจากที่นี่ วรากรจะตามหาเราต่อไป ผมรู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา เด็กชายชี้ไปที่ถ้ำเล็กๆ มันซ่อนอยู่หลังโขดหินใหญ่ ผมพาเขาเข้าไปในถ้ำมืด กลิ่นน้ำเค็มและหินเปียกฟุ้ง ผนังถ้ำเย็นและลื่นๆเมื่อสัมผัส ผมเห็นกล่องโลหะในมุมถ้ำ มันเหมือนกล่องในสุสานเก่า ผมเปิดมันด้วยหัวใจเต้นระรัว ข้างในมีจดหมายจากแพรไหม เธอเขียนถึงฝาแฝดของผม วรากรต้องการทุกอย่างที่ผมมี รวมทั้งชีวิตของเด็กชาย ผมรู้สึกถึงความจริงที่แตกสลาย แพรไหมรู้ความลับของวรากร เธอหนีเพื่อปกป้องลูกของเรา ผมกอดเด็กชายด้วยความรัก เคคือลูกของผมไม่ใช่วรากร ผมรู้สึกถึงความมุ่งมั่นใหม่ ผมจะปกป้องเขาด้วยชีวิต แต่ผมได้ยินเสียงเครื่องยนต์เรือ มันดังใกล้เข้ามาทุกขณะ ผมรู้ว่าเวลาของเราน้อยลง ผมจูงเด็กชายซ่อนในเงามืด ถ้ำเย็นและมืดเหมือนหลุมศพ ผมรู้สึกถึงความลับที่ยังซ่อน วรากรรู้มากกว่าที่ผมคิด ผมจะต้องเผชิญหน้ากับเขา ความจริงของแพรไหมรออยู่ ผมจะไม่หยุดจนกว่าทุกอย่างชัดเจน เมืองนี้เต็มไปด้วยเงามืด ผมจะพาเด็กชายไปให้ปลอดภัย แต่ความลับยังไม่สิ้นสุด